ก่อนละครับ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ท้าวค่อล่อ ศิลาลาดครับ
ครับ
ครับพี่น้องครับวันนี้ผมกลับไปก่อนนะครับเนาะกสิพาพี่น้องเข้ามาป่านะครับเนาะนี่ตอนนี้ก็มาพ้อดงเห็ดอิหยังก็ไอ้ก่อน
มันปู
ดงเห็ดมันปูครับพี่น้องสวยๆเลยครับเดี๋ยวมาเก็บเห็ดมันปูนำกันครับดอกงามๆเลยครับพี่น้องครับเห็ดมันปูไทยครับวันนี้ก็สิมาเลาะเบิ่งนะครับเนาะจักสิได้เห็ดบ่ได้เห็ดดอกครับพี่น้องครับเห็ดพุงหมูครับพี่น้องครับเห็ดพุงหมูเห็ดเผิงขี้จั่วครับพี่น้องครับสองดอกเนาะสวัสดีครับพี่น้องครับมามาเก็บเห็ดนำกันครับพี่น้อง
เห็ดอะไร
เห็ดปวกละสิพี่กร
โอ้ โห
เห็ดปวกสายน้ำครับมื้อนี้ก็เข้ามาก็บ่ค่อยเห็นผู้ใดปานใดน้อยก่อนเนาะ
เงียบ
เงียบกริบเก็บสบายใจเฉิมเลยครับพี่น้องโอ้ยคนเกิดทางในครับพี่น้องครับนี่เพิ่นว่าไอ้เก็บเห็ดปวกอย่าไปวางไว้มันสิบ่เกิดเพิ่นว่าก็ผมก็บ่รู้ว่ามันเป็นจั่งซั้นอีหลีบ่หรือว่าเป็นกุศโลบายคือจั่งไอ้บ่าววิทย์ว่าเนาะครับเนาะนี่ครับพี่น้องครับจุ่มแรกครับจักดอกบ่นี่ห้าดอกนี่ก็ ถ้าแม่นเอามีดน้อยก็คือเมื่อวานมานี่คือสิเก็บยากหลายเติบเลยก่อน นี่ครับ จุ่มหนึ่งเนาะ อืม ตัวใดดอกตูมมันก็ แต่ตั้งล่างก็คือสิเอาบ่ได้ดอกครับพี่น้อง โอ้ย มันติดอันนี้ก่อน ติดหากไม้ ได้ละ อือฮึ พู้นน่ะ ได้อยู่ตัวนี้ ตรงนี้ครับ มันเข้าไปในหากไม้ อืม เขาเจ้าเก็บดอกตูมเป็นพี่น้องครับ เขาเจ้าเอาเสียมขุดนำใต้ดินจั่งซี้แหม แต่ผมเฮ็ดบ่เป็นดอก เอา มันติดอันนี้ไว้ก่อน นี่ มันออกติดกับหากไม้ ใครอยู่มื้อนี้เอาไอ้มีดใหญ่มาหน่อยก่อน พอได้ พอได้งัดขึ้น น้อยน้อยครับพี่น้องครับ อื้อ นี่ ยามเห็นยากคือหยังนี่ สีคือจั่งกันกับใบไม้เอาโลดครับพี่น้องครับ อืม เบิ่งอันนี้แฮ่งบ่ได้เลย อืม นี่ดอกหนึ่งก่อน อืม ดอกหัก อืม ให้พ่อไปเล็มเอาอยู่ดอกครับ พ่อไปล้างยากๆเนาะครับเนาะ อืม นี่ก่อน โอ้ ข้างหลังก็มี นี่ครับ อืม โอ้ ดอกหักเบิด ครับ เก็บไปเก็บมาก็มือสั่นตะเลยก่อน
ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นแนมไปก็ยังเห็นออกเรื่อยๆ โอ้ อันนี้นะ นะครับ โอ้ย ก็นับหนึ่ง เป็นทางผลก็มีผล หมู่นี่หมู่ใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับมันออกยาวเลยจักดอกบ่ เบิดละบ่อีกก่อน นี่ครับพี่น้องครับ นี่หมู่หนึ่งครับพี่น้องครับนี่ เครื่องกระตาเลยครับ จักดอกบ่เดี๋ยวสิไปนับให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ หมู่เดียวได้เกือบเต็มได้ตั้งเครื่องนึง ไปก่อนหาต่อเฮา ดอกงามอยู่เด้ก่อน ถ้าบ่เอาก็สิเสียดายมันจักหน่อยมันก็สิบ่มีดอก จักหน่อยก็หายากแล้ว อยู่ในอุ้มครับพี่น้องครับเห็ดดินสองดอกเนาะ ดอกงามอยู่ครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้องดอกหนึ่งครับ อืมบ่ได้ดอกก่อน ดอกงามอยู่แต่ว่ามันอันนี้ครับพี่น้องครับ ดอกงามอยู่แต่ว่ามันเฒ่าเนาะ ไป มื้อนี้เก็บสารพัดเห็ดเลยครับพี่น้องครับดอกงามดีอยู่ฝั่งนี้เห็ดดินฝั่งนี้ดอกงามๆครับ นี่ครับดอกนึงครับเห็ดไข่เขียวครับ อืม อืม สวยๆเลยครับพี่น้องครับ อันนี้ตัดขาอยู่หักไปแล้ว เลี่ยมได้อยู่ นี่ครับ เห็ดปวกครับพี่น้องครับ มันแม่นเห็ดปวกละแม่นบ่นี่ เบิ่งก่อนเออแม่นอยู่มันสิมีเห็ดอันหนึ่งคล้ายๆเห็ดปวกเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าอันนี้เห็ดปวกแน่นอนครับ
เอาได้บ่ต้น
อ้าว <laughs> กินข้าวเด้อ
เฮ้ย ถ้ากันได้บ่ฮะ
ได้เห็ดปวกหมู่หนึ่ง
เฮ้ยมาแล้วหมอโตเอาบ่นั่น
ไปอยู่ทางไหน
ถ้าบีมีแต่ห้อยคนเอา
ไปเอาอยู่ฟังทางพุ่นได้บ่
บ่
<laughs>
พากันย่างหลบกันไม่ค่อยเกียบซั่นเด้
อืม
บ่ เฮ้ยมากันได้งามอยู่ตอนนี้จังสิเต็มตา
แต่หมู่บอกง่ายยังย่างออกเป็นแพร่อยู่
บู๊ย
หมู่เดียว <laughs>
ยังวางก็ยังคอว่า หมดเดียวบ่ได้เฮ็ดได้ยัง
อืม
มากันย่างอันนั้น
ข่าวเด้อ
น้ำเขา อุ้ยเต็มตา
ได้อยู่ ได้เห็ดปวกอยู่หมู่หนึ่งเป็นยังบุญยังคุณ <laughs> วันสิว่าได้เห็ดเหรอ
อันนี้เฮาเฮาอยู่คือใด
ข่าวเด้อครับ
ครับครับ
ไว้ใส่ต้นเอาไปทางไหนถนน
หืมถนนพุ่น ทางไอ้มอง
กู้บ่นั่น
แม่นทางกู
อันนี้ อันนี้มันบ้านฮอดถนน ถนนคอนกรีตมันปะ
พุ่นคอนกรีตฟังทางผลสนาสีฮอดเหรอ
โอ้แสดงว่าเขาพาเขาสิออกไปคอนกรีตบ่ว่าเขาสิไปโรงเรียนต่อ
อืมน้องเรียนในฟังพุ่น
เออนั่นแม่นอยู่มันดัก
ได้ยินเสียงนกฮ้องบ่
อืม
ทางใด
ทางพี่
นกของอีกา
นกฮ้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กว่าหั่น
อืม
เสียงน่ะพัดแหม
เจ้าเราบ่เอิ้นเป็นเสียง
ว่าอย่างงี้
เออมัน
คนน่ะเอิ้น
บ่บ่คันเอิ้นมันเสียงบ่ได้ยิน
บ่เอิ้นซั่นเด้เราฮ้องเอาแหม
มันเอิ้นมันเสียงบ่ได้ยินมันต้องฮ้องนกให้เฮาฟังเอา
เออ
อืม
จับเสียงเอา
ซุ่มไหนหันเอาอยู่นี่กูโตบ่
เห็นแตาห้อยคือกันมวยไงอยู่นี่เห็นแตาห้อยแต่พุ่นผมเอาทางพุ่น
ติ ติ
ทางกลางๆป่าพุ่น
กินเต็มแต่บ่เสียไปก่อน
พากันมาโดนหรอไปนี่
มาเกือบเจ็ดโมง มาที่หลังเจ้าอยู่
แม่นบ่
แม่เห็นแล้วเจ้าออกไปข่อยบ่ทันได้แต่งตัวอยู่
โอ้ อ่ะตัวนี้ของปลอม อันนี้ของสันสัน นี่นะเขาได้ตัวนี้นะ แต่มันพากันมารุ่นเฮามันได้เฮ็ดหมู่นึง มันถึงเนาะ
เห็ดข้าวไข่ครับพี่น้องครับเห็ดข้าวไข่ดอกบานนะครับเนาะ เห็ดดินครับพี่ ดอกงามอยู่ครับพี่น้องครับ พี่น้องมาครับเห็ดมันปูครับพี่น้องครับงามบ่พี่นะ โอ้ย อืมนี่โอ้ยงามให้ก่อน อือฮึ เป็นหยุมเป็นหยุมอยู่ครับพี่น้อง พี่นะ เป็นเงาเป็นกองามแห้ง อือฮึ เก็บยากจักหน่อยพี่น้องครับมีดมันอันใหญ่ มีดอันใหญ่แล้วก็เวลาสิดึงจะมาตัดขายาก ต้องจังซี่แหละ อืม พี่ก่อนก่อนหนึ่ง อือฮึ ถ้าเจ้าเริ่มออกมากันนะตอนนี้จะเสียงคนอื่นกัน พี่ครับโอ้ยงามครับตัวนี้บ่แม่นเด้อครับนี่พี่โอ้ยถ้าเป็นไอ้เห็ดกันเอ้ยถ้าเป็นกรรไกรหน่อยก็ยังเพิ่นว่าแม่ก่อนเด้เข้าไปตัดชึบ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 ว่าซั่นก็เป็นมีดใหญ่เอ้ยมีดน้อยก็ได้ไอ้มีดใหญ่มันเก็บยากให้ก่อนลองเก็บแล้วก็มันเก็บยากคือกันครับมีดใหญ่มันต้องเอาไปงัดเห็ดปวกเนาะจั่งซี้ครับอุ้ย <laughs> กระเด็นดงมานึงโอ้ยอืมนี่ครับพี่น้องครับสวยๆเลยครับเราไปล้างอยู่เฮียนพี่น้องมั่งครับพี่ฟังหนึ่งครับโอ้ยสวยๆเลยครับพี่น้องเห็ดมันปูไทยนะครับนี่เห็ดมันปูต่างประเทศสีดอกเหลืองๆใหญ่ๆเห็ดมันปูตั้งบ้านผมน่ะสีชมพูกระดอกบ่ค่อยใหญ่คือจังต่างประเทศเนาะนี่เบิ่งติละให้ก่อนเก็บลำบากไหมมีดใหญ่อืออือสู้เอามือได้บ่นี่ก่อนพี่น้องครับเห็ดปวกแต่ว่าไอ้มาเล็มน้ำกลนเขาครับพี่น้องนี่พระเจ้าเอาไปล่ะมีอยู่สองดอกคนนี้ก่อนดอกนึงอันนี้คือมันเกิดที่หลังเนาะพระเจ้าเอาไปแล้วหมู่มันเห็นบ่ผลห้อยเขาเคี่ยให้ก่อนสองดอกเห็ดละโงกขาวบ่น้อนี่เนาะบ่ค่อยมั่นใจปานใดครับพี่น้องครับแต่เป็นเห็ดละโงกมันแม่นอยู่บ่นี่
อืม
ขาตัน
ไม่ใช่
เอ้าก็ขากวางได้หลายก่อน
ตากวงเหรอ
เอออืมต้องเอาไปถามป้าสอนดูว่ามันคือเห็ดละโงกขาวไหมอืมแต่ว่าน่าจะแม่นอยู่เด้แต่ว่ามันคือบ่ขาวอันนี้แม่นี่แหมมันเป็นสีแบบนี่แหมมันบ่ค่อยเหลื่อมเห็นบ่ กลิ่นก็มันยังไงไม่รู้ เดี๋ยวต้องเอาไปถามป้าสอนแต่ว่ามันขาก็ไม่ใช่ขาตันนะขากวงนี่ คล้ายๆละโงกขาว อืม น่าจะเป็นละโงกขาวนั่นแหละพี่กรณ์ ดูยาก ไม่เหมือนละโงกเหลือง โอ้เละตุ่มเปะครับ นี่เห็ดเผิงหวานเหมือนกันดอกหนึ่งทั้งนั้น ครับพี่น้องครับเห็ดเผิงหวาน ดอกน้อยหน่อยนี่นี่
พ่อก็เรื่อยๆอยู่เด้
ถ่ายไม่ทัน
หามึงพุ่นละ
ครับพี่น้องครับตอนกลับไปก่อนก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับนี่เนาะครับเนาะผลงานเฮามื้อนี้ครับ ก็ได้เห็ดปวกเกือบเต็มกระตาครับพี่น้องครับแล้วก็ได้เห็ดมันปูครับพี่น้องได้หลายเติบอยู่ครับ ไปครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับเดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ